ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ระวัง ห้า ข้อความ เอส เอ็ม เอส ส่งมิจฉาชีพ ส่งมาหลอกให้คลิก กดลิงก์ หลอกแชท ลวงให้โอนเงิน หนึ่ง เว็บไซต์พนันหลอกให้เล่นฟรี สอง หลอกว่าส่งพัสดุอ้างว่ามีพัสดุตกค้าง สาม เงินกู้ผิดกฎหมายหลอกว่าอนุมัติง่ายได้เงินทันที สี่ หลอกให้ลงทุนอ้างว่าได้ผลตอบแทนดี ห้า แอบอ้างหน่วยงานรัฐ โดยมักจะอ้างว่าเป็นหน่วยงานการไฟฟ้า โดยข้อความประเภทนี้มักจะแนบลิงก์ จูงใจด้วยข้อความชวนให้ตกใจสงสัยอยากลุ้นอยากได้ เมื่อเผลอกดลิงก์ จะลวงให้แชท หว่านล้อมหลอกล่อให้โอนเงินให้ หรือให้ร่วมกิจกรรมต่างๆ ท้ายที่สุดมิจฉาชีพจะขโมยเงินในบัญชี ขโมยข้อมูลของเราไป เพราะฉะนั้นแล้วประชาชนจะต้องไม่เชื่อไม่กดลิงก์ไม่โอน